ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave 125 นะครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับไม่ต้องไปแต่งแล้วนะครับแต่งมาให้แล้วนะครับรถสวยเลยนะครับนี่ ล้อเลยยางหน้าหลังใหม่เลยนะครับใหม่กิ๊บเลย ดูครับ นี่สวยเลยครับเดินคอท่อเลสมาแล้ว เครื่องแห้งๆเลยนะนี่ สุดยอด ปั๊มเปิมทำมาหมดแล้วนะนี่ ปั๊มใหม่นะสวยเลย ดาว 9,900 ครับผมออกคนเดียวเลยอายุ21ปี อายุ21ปีผ่อนได้เลยนะครับมีงานมีการทำ จัดเฉพาะในจังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะครับเงินสดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว จัดซะ นี่โอ้โหสวยกิ๊บ แต่งมาหมดแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ แต่งมาเรียบร้อยเลยรีบเลยนะครับ เบาะเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวมีมาใหม่นะครับเป็นเบาะแดง สวยเลยนะครับ อันนี้ใส่เบาะเดิมไปก่อน เบาะแดงกำลังสั่งมานะครับเดี๋ยวน่าจะมาถึง ภายใน 2-3 วันนี้ นะครับ กระจกมีให้นะครับกระจกใหม่ นะครับ รถปี 2017 นะครับ ดาว 9,900 นะครับ เงินสดขายอยู่ 39,900 บาทพอครับผม นี่ครับ สวยเลยนะครับ โชคเชิกทำมาใหม่หมดละ รถพร้อมใช้เลยนะครับอ้าว คันนี้เป็นไม้แดงนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เพียงแค่สัมผัสเท่านั้นครับติดเลย นี่ฮะ นี่ครับเสียงดุๆเลยครับผม นี่ เอกสารการโอนพร้อมทุกอย่างนะครับ สนใจเข้ามาดูรถได้นะครับ อยู่บ้านถ้ำนะครับซอย 2/2 นะครับหมู่ 1นะครับอำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายสนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ รถพร้อมใช้นะครับแต่งให้แล้วสวยเลย